Chamber Music ดนตรีเชมเบอร์เป็นดนตรีที่มีผู้เล่นเพียงคนเดียวต่อเครื่องดนตรีหนึ่งชิ้น ซึ่งต่างไปจากวงออร์เคสตราที่มีแนวการบรรเลงหนึ่งแนว มีเครื่องดนตรีชนิดเดียวกัน ร่วมบรรเลงเป็นจำนวนมาก การจัดวงเริ่มต้นด้วย 3 คน เรียกว่า ทริโอ 4 คนเรียกว่า ควอเต็ต 5 คนเรียกว่า ควินเต็ต 6 คนเรียกว่า เซ็กเต็ต 7 คนเรียกว่า เซปเต็ต 8 คนเรียกว่า ออกเต็ต และ 9 คนเรียกว่า นอนเต็ต ถ้าวงดนตรีที่เล่นมีเฉพาะเครื่องสายเรียกว่า สตริงทริโอ ประกอบไปด้วย ไวโอลิน วิโอลา และเชลโล สตริงควอเต็ตประกอบไปด้วย ไวโอลิน 1 ไวโอลิน 2 วิโอลา และเชลโล โดยไวโอลิน 1 และไวโอลิน 2 บรรเลงเฉพาะโน้ตของตนเอง ซึ่งไม่เหมือนกัน สตริงควอเต็ตประกอบไปด้วย ไวโอลิน 2 คัน วิโอลา 2 คัน และเชลโล ถ้ามีเครื่องดนตรีชนิดอื่นบรรเลงแทนเครื่องสายหนึ่งชิ้น จะเรียกชื่อเครื่องดนตรีนั้นเป็นสำคัญเช่น ฟลุตทริโอ ประกอบไปด้วย ฟลุต ไวโอลิน และวิโอลา เปียโนควอเต็ตประกอบไปด้วย เปียโน ไวโอลิน วิโอลา และเชลโล เป็นต้น การจัดวงที่กล่าวมานี้พัฒนารูปแบบขึ้นมาในช่วงศตวรรษที่ 18 คือระยะปลายยุคบาโรกและต้นยุคคลาสสิก ซึ่งลักษณะการประพันธ์เพลงที่พบในปัจจุบัน เริ่มต้นโดยการประพันธ์เพลงในช่วงแรกๆ ของไฮเดนและโมซาร์ท จากนั้นจึงมีผู้ยึดลักษณะเช่นนี้ประพันธ์ต่อมา ไม่ว่าจะเป็นเบโธเฟน ชูเบิร์ก บราม บาร์ด็อกส์ และฮินเดมิธเป็นต้น ลักษณะการประพันธ์มีลักษณะจังหวะเช่นเดียวกับวงซิมโฟนี คือเป็นบทเพลงที่ประกอบไปด้วยทั้งหมด 4 ท่อนคือ เร็ว ช้า เร็ว และเร็ว รูปแบบการประพันธ์แต่ละท่อนมีรูปแบบเช่นเดียวกับซิมโฟนีสำหรับดนตรีเชมเบอร์ในยุคก่อนหน้านี้มีอยู่แล้วแต่การจัดวงไม่แน่นอนมิได้มีกำหนดลักษณะกฎเกณฑ์ดังที่กล่าวมา ยกเว้นในยุคบาโรกเริ่มมีการจัดวงที่แน่นอนมากขึ้น ได้แก่ ทริโอโซนาตาซึ่งมีเครื่องดนตรี 4 ชิ้น คือเครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงเสียงสูง และแนวทำนอง คือไวโอลิน 2 คัน และเครื่องดนตรีที่บรรเลงเสียงต่ำได้แก่ เชลโล และฮาร์ปซิคอร์ด ทริโอโซนาตาอาจจะมีการจัดรูปแบบแตกต่างกันไป จากนี้บ้างในบางครั้ง นอกจากนี้ยังมีดนตรีเชมเบอร์อีกลักษณะหนึ่งคือ การบรรเลงด้วยวงออร์เคสตราขนาดเล็ก มีผู้บรรเลงไม่เกิน 20 คน มักจะเป็นสตริงออเคสตราโดยมีเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายล้วน ได้แก่ ไวโอลิน วิโอลา เชลโล และดับเบิลเบส หรือบางครั้งอาจจะมีเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าผสมวงด้วย บทเพลงที่บรรเลงให้ความรู้สึกเบาๆ ฟังสบายๆ มีความยาวไม่มากนัก ไม่จริงจังดังกับบทเพลงของประเภทซิมโฟนี ตัวอย่างของบทเพลงเชมเบอร์ที่น่าฟังได้แก่ สตริงควอเต็ต บันไดเสียง E flat major ผลงานลำดับที่ 71 ของไฮเดลประกอบไปด้วยทั้งหมด 4 ท่อน ตามรูปแบบของการประพันธ์สตริงควอเต็ตซึ่งมีรูปแบบเช่นเดียวกับซิมโฟนีคือ ท่อนที่ 1 มีลีลาจังหวะเร็ว ใช้รูปแบบของโซนาต้าอเลโก ท่อนที่ 2 มีลีลาจังหวะช้า ใช้รูปแบบทำนองหลักของการแปลงทำนอง มีความสดใส ท่อนที่ 3 มีลักษณะจังหวะเร็ว สนุกสนานตามแบบของมิโดเอตและท่อนที่ 4 มีลีลาจังหวะเร็วใช้รูปแบบของลอนโด ให้ความเร้าใจสนุกสนาน ทำนองใหม่ๆที่สอดแทรกให้ความรู้สึกหลากหลาย เป็นเสน่ห์ของท่อนนี้อย่างยิ่ง ตัวอย่างเพลงเชมเบอร์ที่น่าฟังหมายเลข 2 คือ Clarinet Quintet ในบันไดเสียง A major ผลงานลำดับที่ 581 ของโมซาร์ทเป็นบทเพลงหนึ่งที่มีความไพเราะน่าฟังอย่างยิ่ง โมซาร์ทประพันธ์เพลงนี้ขึ้นในปีคศ 1789 เครื่องดนตรีประกอบไปด้วยคลาริเนต ไวโอลิน 1 ไวโอลิน 2 วิโอลา และเชลโล มีทั้งหมด 4 ท่อนคือ ท่อนที่ 1 มีลีลาจังหวะเร็ว นำเสนอแนวทางทำนองที่ไพเราะคล้ายบทสวด ส่วนท่อนที่ 2 มีลีลาจังหวะช้า นำเสนอท่วงทำนองคล้ายกับขับร้องเดี่ยวของโอเปร่า ท่อนที่ 3 มีลักษณะเร็ว รูปแบบของมิโนเอตส่วนท่อนที่ 4 มีจังหวะค่อนข้างเร็ว เป็นท่อนที่น่าฟังมากที่สุดอีกท่อนหนึ่ง เนื่องจากใช้รูปแบบทำนองและการแปลทำนอง โดยมีการแปลทำนองทั้งหมด 5 ครั้ง การแปลทำนองครั้งสุดท้าย มีลีลาจังหวะช้าลง และจบลงด้วยลีลาจังหวะค่อนข้างเร็วในที่สุด ตัวอย่างของดนตรีเชมเบอร์ที่น่าฟังหมายเลข 3 เปียโนควินเต็ตในบันไดเสียง A major ผลงานลำดับที่ 114 ของชูเบิร์ตเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของดนตรีเชมเบอร์ ชูเบิร์ตจัดวงแปลกไปจากการนำเสนอเปียโนผสมกับวงสตริงคอร์เต็ตทั่วไป บทเพลงนี้มีเครื่องดนตรีคือ เปียโน ไวโอลิน วิโอลา เชลโล และดับเบิลเบสที่ได้ชื่อว่าทาวเนื่องจากท่อนที่ 4 ของบทเพลงนี้ชูเบิร์ตนำทำนองของเพลงขับร้อง ที่ชูเบิร์ตประพันธ์ไว้ก่อนหน้านี้ชื่อว่าชาวบทเพลงนี้มีทั้งหมด 5 ท่อนคือ ท่อนที่ 1 มีลีลาจังหวะเร็วมีชีวิตชีวานำเสนอท่วงทำนองไพเราะสนุกสนาน ส่วนท่อนที่ 2 มีลีลาจังหวะช้านำเสนอช่วงทำนองที่ไพเราะอ่อนหวาน ท่อนที่ 3 มีจังหวะเร็วขึ้นในรูปแบบของเกรสโซให้ความสนุกสนานเร้าใจ ส่วนท่อนที่ 4 มีจังหวะค่อนข้างเร็ว เป็นท่อนที่นำเสนอทำนองของบทเพลง และการแปลงทำนองถึง 5 ครั้ง ส่วนท่อนที่ 5 มีจังหวะเร็ว ในรูปแบบของลอนโด คล้ายลักษณะการเต้นรำของชาวฮังการี แชมเบอร์ที่น่าฟังหมายเลข 4 เปียโนทริโอในบันไดเสียง B flat major ผลงานลำดับที่ 97 ของบีโธเฟนเป็นเปียโนทริโอบทหนึ่งที่มีชื่อเสียงของบีโธเฟน การจัดวงประกอบไปด้วยเปียโน ไวโอลิน และเชลโล ซึ่งเป็นการจัดวงเปียโนทริโอแบบมาตรฐานทั่วไป ประกอบไปด้วยทั้งหมด 4 ท่อนตามรูปแบบ ท่อนที่ 1 มีลีลาจังหวะเร็ว ท่อนที่ 2 มีลีลาจังหวะเร็ว เหมือนกับท่อนที่ 1 ในรูปแบบของเกรสโซ ส่วนท่อนที่ 3 มีจังหวะช้า เป็นท่อนที่ให้ความรู้สึกวังเวง โดยท่วงทำนองดำเนินไปช้าๆ แฝงไปด้วยความมีพลัง อันเป็นลักษณะของเบโธเฟน ท่อนที่ 4 มีจังหวะเร็ว นำเสนอท่วงทำนองที่จริงจังรุนแรง ดำเนินไปด้วยความรวดเร็วเร้าใจ บทเพลงนี้เป็นบทเพลงหนึ่งที่น่าฟังของบีโธเฟน เนื่องจากมีทำนองไพเราะทุกท่อน วงแชมเบอร์ที่น่าฟังหมายเลข 5 Eine kleine Nachtmusik ผลงานลำดับที่ 525 ของโมซาร์ทเป็นบทเพลงที่มีความไพเราะเป็นที่นิยมบรรเลงฟังกันทั่วไป ความหมายของชื่อเพลงนี้คือ บทเพลงเล็กๆสำหรับยามค่ำคืน โมซาร์ทประพันธ์เพลงนี้เมื่อปีค.ศ. 1787 มีทั้งหมด 4 ท่อนด้วยกันคือ ท่อนที่ 1 มีลักษณะจังหวะเร็ว ใช้รูปแบบของโซนาต้าเลโก้นำเสนอทำนองที่คึกคักคล้ายจังหวะมาร์ชสลับกับทำนองที่ไพเราะอ่อนหวานตามรูปแบบของการประพันธ์ ท่อนที่ 2 มีลักษณะช้า ใช้รูปแบบของลอนโด เน้นแนวทำนองไพเราะดำเนินไปอย่างช้าๆ เบา สบายให้ความรู้สึกผ่อนคลาย ท่อนที่ 3 มีลีลาจังหวะค่อนข้างเร็ว ใช้รูปแบบของมิโดเอตให้ความรู้สึกสง่างามหรูหราในลีลาเต้นรำโดยมีทำนองในช่วงกลางที่อ่อนหวานแผ่วเบาแทรกอยู่ ส่วนท่อนที่ 4 มีลีลาจังหวะเร็วในรูปแบบของลอนโดให้ความรู้สึกสนุกสนานเร้าใจ เป็นท่อนที่น่าฟังมากกว่าท่อนอื่น นี่คือรูปแบบของ Chamber Music บรรยายโดยวัลลภ งามโคกกลาง